Welcome to ออฟฟิศ 0.4.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ออฟฟิศ 0.4
ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่หนอมแท็กบันนอมครับ
แล้วก็โอมสิริครับผม
ตอนนี้ EP 3
ครับ เฮ้ย
ใช่ไหม
ของ
แล้วซีซั่นพิเศษ
ซีรีส์ Midlife Worker
Worker ใช่ใช่
ใช่ใช่
ตอนที่3แล้ว
Worker นี่คือไม่ใช่คนทำงานนะแรงงานแบบพวกเรา
จริงๆจริงๆมันคือซีซั่น 8ผมไปดูมาแล้วเว้ยมันคือซีซั่น8
ครับ
แต่ตอนนั้นจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าถึงซีซั่นอะไร
แต่ถือว่าเป็นแบบว่าคือเรียกอะไรดีเป็น
โอกาส
โอกาสพิเศษแล้วกัน
ครับ
นะแต่ก็นับรวมกันเป็นซีซั่น8เพราะถ้ารอบหน้าก็เป็นซีซั่น 9อ่ะมาเรื่องนี้ครับวันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันครับผม
ครับ ก็จริงๆเป็นการแชร์ประสบการณ์ Midlife ผ่าน status ของ บรรณาธิการของเราสองคน <laughs> คิดหัวข้อไม่ออกไม่ชอบไปอ่าน status คนอื่น
เอาเลยครับทางบ้านแต่ไม่ช่วงนี้
status บ้าง
เขาเป็น status ส่วนใหญ่ด้วยนะมักจะพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยนะ
ใช่ใช่
คนรุ่นเรารุ่นใช้ว่ารุ่นเราไหมคนรุ่นประมาณ พี่
Gen Y
Gen Y ปลายๆไอ้ครับเนี่ย Gen Y ต้นๆ
ครับ
Gen X ปลายๆ Gen Y ต้นๆ
ครับ
พี่บก.ของเราฮะ
ครับ
นั่นคือพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟปัจจุบันก็ ดูแลสำนักพิมพ์ดอท
ใช่
ซึ่งผมกับพี่หนอมก็ไปอาศัยใต้ร่ม
ใช่ครับ
บุญเขา
เขาชวนออกหนังสือ
ของสื่อ
พี่ก๊อฟเป็นคนคิดให้
อ๋อเหรอ
คือพี่ก๊อฟไม่ยอมพี่ก็คือเคาะกับพี่ก๊อฟหลายรอบแล้วสุดท้ายบอกว่าพี่ก๊อฟเอาเลยเอาเลย ชื่อหนังสือ
ชื่อว่าถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้ว
ใช่แหละครับถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้ว
ชื่อหนังสือยาวสุดตั้งแต่เขียนมาไหม
แต่ว่าจะยาวจำเมื่อกี้จำไม่ได้
อะไร
คนนี้ดูคือมันน่าจะยาวสุดเพราะว่าถ้าเล่าแบบไวๆคือมันเป็นประสบการณ์ที่อยากจะพูดคืออยากจะให้คนรุ่นใหม่แล้วกันนะ
ครับ
ได้เรียนรู้ก่อนถ้ารู้ตามนี้น่าจะสบายขึ้น
ครับ
ในมุมมองของเราซึ่งอาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่เหมือนการงานแชร์ประสบการณ์
ครับ
ฝั่งขององค์สิริแน่นอน ชื่อคุณก็เหมือนพี่หนังเพลงพี่เบิร์ด
ใช่อันนี้จริงๆยอมจำนนเลยว่าหยิบมาจากเพลงพี่เบิร์ดคือของพี่เบิร์ดร้องว่าเหนื่อยไหมใช่ไหม
ใช่
เรากลัวติดลิขสิทธิ์
เราก็แก้คำ ครับผม
<laughs> คำเดียวชื่อว่าเป็นหนักไหมสิ่งที่เธอทำอยู่ ใช่ใช่
ก็เป็นเรื่องคนทำงานเหมือนกัน
ใช่ก็ธีมมันเป็นเรื่องความหนักหน่วงแหละแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละบท
ใช่
รวมๆก็ยังอยู่ใน scope การคนทำงานเหมือนกัน position ก็ยังอยู่
เช่นเดียวกันครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันไม่รู้ว่า EP นี้น่าจะทันงานสำนักหนังสือ
ถ้าทันก็น่าฝากติดตามกันด้วยนะทั้งสองเล่มแล้วก็ถ้าทันแบบสุดๆคืออันนี้ถ้ามันออนมันน่าจะออนที่วันที่อะไรวะ7ป่ะ
เฮ้ยทัน
เฮ้ยทันเว้ย วิ่งนี้นี่ว่าวิ่งนี้วันอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
วันนานนะมันนี่ยัง
วันที่
30
30
31แล้ว
31แต่ว่าเราจะไปงานสัปดาห์หนังสือครับวันที่ 8ไปด้วยกัน
8 แจกไม่ได้
ไปแจกลายเซ็นที่ศูนย์เศรษฐกิจ บูธของอะไรวะ ชิบหายแล้วนั่นแหละบูธดอท
บุ๊
นั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีที่อื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ก็ผมกับพี่หนอมไปแจกคู่เลยคือทางกองบรรณาธิการเขาเห็นแล้วในสองคนที่รู้จักกันจับมาเซ็นคู่เลยใช่
เล่นด้วยกันเลยคืออย่างน้อยนั่งคุยกันได้
ใช่ใช่
ใช้คำนี้นั่งคุยกันได้เพื่อเหงาเพื่อเหงานะครับซึ่งน่ารักมากนะครับสำหรับพิมพ์ดอทต้องขอบคุณนะมีค่าเดินทางให้ด้วย
ไม่เหงาไม่เหงา ครับ ใช่
นะครับ
น่ารักน่ารัก
C1 ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ไปวันที่ 9
ได้ ซีเอ็ดไม่มีค่าเดินทางนะครับอันนี้นิดนึง
ไปด้วยใจอีกอะ
เอาด้วยใจไปด้วยใจไปด้วยใจยอม ที่ไม่น่าฟังอ่ะมาต่อ
โอเคครับก็สำหรับตอนนี้นะคือพอดีเราไปเจอ status ของเนี่ยแหละพี่ก๊อฟบรรณาธิการของเรานะครับพูดถึงในเรื่องของการแลกเปลี่ยนคำปรึกษากันในเรื่องของ midlife crisis กับเพื่อนเขานะครับซึ่งก็ไปอ่าน status พี่ก๊อฟมาเขาก็เขียนถึงอ้างอิงก่อนแล้วกันว่างานวิจัยเขาบอกว่าไอ้ midlife อย่างที่เราเคยบอกไปช่วงของต้น EP 1 EP 2ว่ามันเป็นมีปัจจัยเยอะอะคือเป็นช่วงอายุฮอร์โมนเปลี่ยนแล้วก็ความรับผิดชอบอาจจะเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนไปในทางที่เยอะขึ้นบางคนก็บอกว่าช่วง midlife ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นแต่30 35 เป็นต้นไปแล้วก็มันเกิดในเรื่องของ
ครับ
generation ของ sandwich ด้วย
ก็ดูแลทั้งบนและล่าง
ใช่บางคนมีลูกก็ต้องดูแลลูกบางคนมีพ่อแม่ที่แก่ขึ้นก็ต้องดูแลมันก็เลยอาจจะเป็นภาวะในเรื่องของความเครียดแบบลึกๆที่เรารู้สึกโดยไม่รู้ตัว
อืม
อะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหมือนกันซึ่งใน status ของพี่ก๊อฟเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการแลกเปลี่ยนกันนะครับกับเพื่อนเขาแล้วเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าตอนเขาอายุ35แล้วรุ่นพี่พี่ก๊อฟคนเนี้ยที่มีการแลกเปลี่ยนอายุ40นะซึ่งพี่ก๊อฟบอกว่ารุ่นพี่คนนี้เขาเป็นคนตลกเฮฮา
อืม
เขียนงานตลกมากจิกกัดสังคมแล้วก็มีการโพสต์ว่าช่วงนั้นน่ะจู่ๆเขาก็ไม่มีความสุข
อืม ครับ
ซึ่งพี่ก๊อฟก็บอกว่าตอนนั้นเองเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ที่เขารู้จัก
อืม
คิดว่าพี่เขาน่าจะงานเยอะเฉยๆหรือไม่ก็ เหนื่อยวันสองวันอะไรพวกเนี้ย
อ่า
อะไรเงี้ยหรืออาจจะมีภาวะเรื่องของแบบช่วงโควิดที่มันหนักๆอาจจะเกิดความเครียดก็ได้อะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรุ่นพี่คนนี้เขาชอบโพสต์ในกลุ่ม LINE แล้วเป็นกลุ่ม
อ่า
LINE ของเขาอะ
ครับ
ว่าประมาณว่า ทำไมชีวิตพวกเราต้องเหนื่อยขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการวงเล็บว่า ค่าเรียนลูกก็แพง
เออ
ค่าแปะเจี๊ยบานเบอร์
เออ
อะไรเงี้ย MD เอาแต่ใจ
เออโอเคเหมือนระบายมันระบาย
ว่าเหมือนระบายแล้วเปลี่ยนงานแล้วเครียดกว่าเดิม
อืม
มาบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จริงๆพี่กอฟก็บอกว่าถึงแม้ว่ารุ่นพี่ในสายตาพี่กอฟเขามองว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ
อืม ครับ
ในวงการที่ทำงานด้วยกันแต่ว่าพอตอน40เขาเห็นอาการของรุ่นพี่อยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าหรือมันจะเป็น midlife
ตามงานวิจัยเมื่อกี้ที่พูดมา
ใช่อย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเลย
หรือ
อะไรพวกเนี้ยใช่ครับทีเนี้ย ก็อ่าน status ของพี่ก๊อฟแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะคือโดยเฉพาะการทิ้งท้ายที่พี่ก๊อฟเขาบอกว่าเอ้ยในสายตาเขารุ่นพี่คนนี้เขาก็ดูประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
แต่ทำไม ยังต้องเจอพวกภาวะแบบ
ใช่
อะไรเงี้ยก็เลยเอามาถกกันละกันในมุมมองพี่หนอมในฐานะที่พวกเราก็อยู่ในเฟสนั้นเลย
เหมือนกูกับมึงอยู่ในเฟสนี้พอดี
ใช่
เออฮะ
ใช่ใช่
คือพี่ว่ามันถ้ามองในมุมนี้อันนี้ตอนแรกที่ส่งแล้วไม่รู้พี่ส่งให้โอมใช่ไหมหรือว่าไงวะ
ครับใช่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 
คุยกันด้วย คือพี่รู้สึกว่ามันมีแว่นสองแว่นที่เรามองคือแว่นที่เรามองตัวเองกับแว่นที่เรามองคนอื่น
อืม
เราจะไม่รู้เลยว่าคนอื่นมองเรายังไงแต่เราอ่ะจะตอกย้ำกับการมองตัวเองแบบนั้น
ครับ
ซึ่งในวันที่เราเจอปัญหา มันก็จะมองตัวเองแบบเชี่ยแย่จังวะ
อืม
ทำไมต้องเจอแบบนี้
อืม
แล้วถ้าเราโฟกัสกับปัญหาเราก็จะเจอมากขึ้น
อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าอะไรนะค่าเรียนลูกมันแพง
ใช่ใช่
ก็แปลว่ามันมาจากเนื้อแท้ที่คืออยากให้ลูกได้โรงเรียนที่ดี
อยู่ในสังคมที่ดี
อยู่ในสังคมที่ดีเพราะมันมีความกดดันบางอย่างที่ถ้าไม่ได้ส่งมอบให้ลูกก็จะรู้สึกผิด
ครับ
เงี้ยแว่นที่เรามองตัวเองคือถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะไม่โอเคก็ต้องพยายามเต็มที่
ครับ
ดูแลพ่อแม่อาจจะเป็นอีก angle หนึ่งของ sandwich generation คือพ่อแม่เขาเลี้ยงเรามาจนโตได้ทำไมเราเลี้ยงเขาไม่ได้วะ
ครับ อืม
ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ เราอาจจะรู้สึก เป็นต้นหรือเมื่อกี้ที่บอกว่าประสบความสำเร็จตัวพี่ก๊อฟมองพี่คนนั้นใช่ไหมมันเป็นแว่นที่คนอื่นมองไง
ใช่ ใช่
แต่พี่ที่เขามองตัวเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึก
อืม
เพราะว่าความชิบหายไปว่ารอบๆตัวมันทำให้เราลืมไปว่าเอ้ยจริงๆเราก็โอเคนะ
อ่า
งั้นเวลามันมองจากมุมคนนอกก็จะงงว่าทำไมบางคนเราเห็นเขาแบบ
น่าจะ happy นะ
น่าจะมีความสุขมากกว่านี้
ใช่
หลายคนที่เรารู้จักเราก็รู้สึกแบบนั้นว่าทำไมเขาดูมันมีความสุขน้อยกว่าที่เราคิดวะแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นที่แว่นต่างกัน
ครับ อืม
มุมต่างกันอันนี้พี่รู้สึกมาตลอดเพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่บางทีมองตัวเอง ก็รู้สึกว่าเอ้ย เชี่ยน่าจะดีกว่านี้ว่ะ
เออ
ก็ถามเมื่อกี้ก่อนอัดก็คุยกันบอกบางทีเรารู้สึกว่าหรือเราไม่อยากพอ
ไม่ไม่เขาเรียกขวนขวายเหรอ
ใช่แบบขี้เกียจหรอวะหรืออะไรแบบนี้หรอวะหรือเป็นสัญชาตญาณอะไรเงี้ยก็นั่งคุยกันเหมือนกันก็เป็นแว่นที่เรามองตัวเองซึ่งในมุมคนอื่นอาจจะมองว่าเราพยายามแล้วก็ได้นะ
เออ
ใช่ป่ะอาจจะมองว่าเราแบบเฮียมันตั้งใจแล้ว
ใช่
แต่เราอะมองตัวเองอาจจะมองต่ำกว่าซึ่งโดยทั่วไปมนุษย์อันนี้ถ้าพูดในมนุษย์ทั่วไปเรามองตัวเองต่ำกว่า
อืม
สิ่งที่เราเป็น
อืมอืม
มันเป็นธรรมชาติมาก
เป็นโดยรวมล้าน
ๆ
ผมว่าอย่างไทยผมกับพี่หนอมจะเป็นสายแนว humble นิดนึงอะ
เออ
เออก็
<laughs> คุณละคำ
เออต่อให้คนอื่นเขาบอกโอ้คุณหนอมเก่งมากเลยผมไม่เข้าใจเลยว่าพี่หนอมก็จะบอกก็ธรรมดาครับผมก็แค่ทำบ่อย
ใช่ใช่ ก็ทำบ่อยกว่าคนอื่นแค่นั้นครับอะไรเงี้ยใช่นึกออกใช่ไหม
เอออะไรครับ ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆมันข้างในเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนทำงานปกติแค่รับผิดชอบ
ใช่และเราก็ไม่ได้ไม่ภูมิใจนะแต่เราไม่รู้สึกว่า
อืม
เป็นแบบนั้นหรือวะ
เออ
ใช่แต่ก็แน่นอนก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เป็นแบบนั้น
อืม
ก็จะแบบ วันนี้ผมสุดยอดมากเลยครับ
เออใช่ใช่
อะไรก็เข้าใจได้ซึ่งก็ไม่ได้ผิด
อืม
แต่ว่าด้วย nature เราเป็นคนแบบนี้แต่การที่เราเป็นคนแบบนี้ก็อาจจะทำให้เรา รู้สึกกับตัวเองใช่ไหมอะไรน้อยกว่าที่เราเป็นป่ะคือมันจะมีอันนี้ไล่มันเราอาจจะเป็นคนตรงกลางๆใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็มีพวกที่สุดยอด
ตรง
โอ้กูที่สุดยอดจังเลยวันนี้เราได้ทำนู่นนี่เต็มที่คนกลุ่มนี้ถ้ามองว่าประสบความสำเร็จจริงๆอาจจะไม่ได้มีความทุกข์เท่าไหร่นะ
ตรงถูกตรง อ่าเข้าใจเข้าใจ
นึกออกใช่ป่ะ ในมุมตัวเองคือมองตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง
อืมอืม
น่าจะมีความสุข
ครับ
เราก็มองกลางๆแต่มันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อย่างที่บอกครับมองตัวเองแบบ กฎ
อืม
หนึ่งกฎเลยนะคือแม้จะสำเร็จเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองสำเร็จ หรือไม่อาจจะไม่ได้พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นตลอด
มีของแต่ด้อยยังคงด้อยค่าตัวเองนิดนึงอาจจะแบบว่ามองติดลบตัวเองเกินจริงไปหน่อย
ใช่
ก็มี
ใช่ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
ใช่
ในมุมนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องที่เราเจอในชีวิต คือเราจะไม่สามารถเอาเรื่องหนึ่งมาชดเชยเรื่องหนึ่งได้
อืม
เช่นเมื่อกี้ต่อให้พี่คนนั้นเขาประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ต้องส่งลูกขออภัยต้องให้ลูกเรียนฟรี
ครับ
เข้าโรงเรียนรัฐบาล
อืม
โดยที่แบบไม่ได้จ่ายให้ลูกมากกว่านั้น
อืม
เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่โอเค
อืม
มันแต่ว่ามันไม่ชดเชยกันไม่ได้ไงการสิ่งที่เขาเป็นคนสำเร็จ
อ่า
ถูกไหม อะไรแบบนี้ซึ่งก็แล้วแต่คนนะซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าไอ้ส่งลูกเมื่อกี้เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบไม่ได้บอกว่าต้องแบบไหนดีไม่ดีนะครับแต่ว่าโดยรวมคือพอเราจะทำทุกอย่างมันสำเร็จไปหมดเนี่ย
อืม ครับ
มันเหนื่อย
เหนื่อย
ใช้คำนี้นะพอมันซึ่งในวัยของ midlife มันจะเหนื่อยเพราะหนึ่งคือถ้ามองกันตรงๆคือ35หรือ40เป็นวัยที่แก่
อืม
แก่คือเสื่อม
ก็เออ
ใช่เขาถึงนึกออกใช่ไหมมึงจะอมงานแบบเมื่อก่อนไม่ได้
ไม่ได้
แล้วมึงจะคิดช้าลง
วางแผนดี
มึงต้องแบบใช้ประสบการณ์แต่ว่าจะคิดช้าลง
ๆอ่า
จะไม่ได้สามารถมั่วซั่วไปได้
อ่า
จะไม่ได้สามารถแบบโอ้ยเต็มที่ใช้พลังงานได้เต็มที่ก็ไม่ได้
อ่าใช่
นี่คือปัญหา
อืม
นั่นมันก็เลยทำให้พอร่างกายไม่ตอบสนองสั่งไม่ได้ดั่งใจเราก็เริ่มจะรู้สึกถึงความเสื่อมแล้วพอมันเกิดปัญหาเราแก้ไม่ได้ทันทีเหมือนตอนเมื่อก่อนหรือเราปล่อยวางไม่ได้เพราะมันมีหลายองค์ประกอบ
อืม
เราก็จะท้อแท้กับตัวเองเหมือนกัน
ครับ
น่าจะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะทำให้รู้สึกถึง midlife ได้อีกมุมหนึ่ง
อืม
อาจารย์เสริมหน่อย
โอ้โหพูดแย่งชิงพูดสักเกือบหมดเลย
ไม่พูดไม่หยุดเลยด้วย
เออไม่หยุดเลย
เหมือนดีดเหมือนดีดฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ ผมว่าจริงๆตอนอ่านเสร็จแล้วพี่ก๊อฟเสร็จอ่ะก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็จริงๆมันอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่างที่มันรุมเร้ามาพร้อมกันเมื่อกี้ที่เขาบ่นมาอย่างเช่นเรื่องความอะไรค่าเทอมลูก เรื่อง MD
MD
เรื่องที่ทำงานเรื่องความคาดหวังหลังเปลี่ยนงานใหม่แล้วมันไม่ได้แบบที่คิดเท่าไหร่อะไร
ครับ
ซึ่งมันก็เลยอาจจะมา กดดันพร้อมๆกันดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันมีเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไปแตะในเรื่องของโลกการเงินนิดๆด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจซึ่งอาจจะยิ่งทำให้เรามีความ ตึงนิดนึงแล้วก็ จริงๆเท่าที่เคยอ่านหนังสือมาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเฟสอายุ 40-45 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ชีวิตน่าจะเหินที่สุดละ
โดยเฉพาะผู้ชายนะ
ใช่โดยเฉพาะผู้ชาย
เป็นช่วงแบบทะยาน
ทะยาน
take off
ใช่ใช่ผมว่า35ถึง45เป็นน่าจะเป็นจุดที่แบบกำหนดได้แล้วว่าจุดยอดภูเขาใน
จะไปที่ไหน
จุดยอดภูเขาของในวิชาชีพ
อืม
อะไรเงี้ยมันควรจะไปอยู่ตรงไหน
อืม
ก็ พอมาดู อายุพี่ก็ว่าน่าจะอยู่เฟสตรงนั้นแล้วก็
ใช่
น่าจะต่อสู้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเองเยอะอยู่พอสมควร
อืมอืม
แต่ว่าพื้นฐาน ดูจากการที่พี่ก๊อฟซึ่งเป็นบรรณาธิการคือในสายตาของบรรณาธิการเขามองว่าคนคนนี้เป็นคนเก่งน่ะ
ครับ
ก็น่าจะต้องเป็นคนเก่งระดับหนึ่ง
ก็น่าจะต้องเก่งประมาณนึงนะ
ใช่
อืม
นะบรรณาธิการมองอ่ะ
อืมอืม
แต่ว่าด้วยความที่เห็นคำระบายอะไรต่างๆโดยเฉพาะที่ใน status หมายความว่ากลุ่มไลน์กลุ่มอะไร
อืม
ก็น่าจะต้องมีความหนักหน่วง ระดับหนึ่งอยู่แหละ
อืม
ไม่งั้นเขาคงไม่ระบายแบบเป็นชุดแบบนั้นแล้วดู factor เยอะด้วย
ครับ
ใช่ก็ส่วนตัวอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องพบเจอแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นคือเราก็ไม่รู้นะว่าเขารับมือกับการจัดการภาวะเหล่านี้ด้วยตัวเองยังไงในวัย 40 ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัยที่มีวุฒิภาวะมีประสบการณ์อยู่พอสมควรอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่เราถูกคาดหวังให้ต้องมีด้วยนะหมายถึงว่าพอไป40เนี่ยเราก็จะรู้สึกเป็นช่วงที่ prime time
ใช่ใช่ใช่
เป็นช่วงที่คาดหวังเป็นช่วงที่ต้องมาแบบนี้สิวะแล้วมาเปรียบเทียบกับโลกแห่งความจริงที่เชี่ยกูต้องหาค่าเทอมลูกอยู่เลยงานกูยังส่งไม่ทัน MD ก็โทรมาด่า มันก็อาจจะทำให้ย้อนแย้งกับตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่มันจุดที่กูแบบควรจะเป็นเหรอวะ
ใช่
นี่คือจุดสูงสุดที่กูควรจะมาถึงเหรอวะอะไรเงี้ย
หรืออาจจะยังเป็นช่วงที่ยังคงไปได้ต่อแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างมา interrupt ในชีวิตแหละ
อืม
ผมว่าทุกคนก็น่าจะเจอกันหมดแหละแต่ทีนี้มันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันแหละ
ครับ
ว่าเรามีความพร้อมในการจัดการกับปัญหาตรงนี้มากน้อยแค่ไหนที่คือพอพูดถึงในเรื่องขอบเขตการทำงานก็เลยไปนึกถึงบทความที่พี่โจธนาเขาเคยเขียนเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทุกอาชีพมันควรจะต้องวางแผน exit ให้ดีนะ
ไม่ถูก
ว่าแบบสุดท้ายแล้วเรา จะลงกับอาชีพการงานของเราแบบไหนซึ่งไอการลงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายตำแหน่ง
เออ
เพื่อให้ generation ถัดไปมาขึ้นครองและบริหารถัดไปแต่ว่าผมว่าถ้าคมหน่อยก็น่าจะเป็นเรื่องทุกๆมิติ
ครับ
เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความพร้อมอาชีพรองการไม่ได้สวมหมวกใบเดิมแล้วอะไร
อืม
ผมว่าก็ เป็นเรื่องสำคัญนะบางทีเรื่อง crisis หรือ midlife บางอย่างมันบางทีมันเกิดเหตุการณ์กระทันหันโดยที่เราไม่ได้คาดคิดผมว่ามันก็ midlife ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นจู่ๆแบบโอ้งานกำลังดีแต่เผื่อแม่งบริษัทแม่งปิด
ปิดกิจการหรือ
ชะงักอะไรบางอย่างมันก็เกิด crisis ในชีวิตได้โดยแบบไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน
ครับ
ก็วางแผนกันดีๆ
ใช่สุดท้ายมันก็อาจจะอยู่อย่างที่บอกคืออยู่ที่เรามองตัวเองอยู่ที่เรามองเห็นตัวเองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเราเห็นทางจบ
ครับ ครับ
เราอาจจะไม่ทุกข์มาก
ดีไซน์ไว้หน่อย
เผื่อไว้ว่าอาจจะจบเร็วกว่าที่คิดหรืออาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ชีวิตเราเบาบางลงได้
ครับใช่
อ่ะบทสรุปฮะ
ครับ
สรุปว่าไม่ว่าใครก็ตามที่รู้สึกแบบนี้สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ของทุกคนก็คือก็ต้องอยู่กับมันไปช่วงหนึ่ง และมันก็จะผ่านไป
ใช่ คือปัญหาเจอแน่ๆนะในชีวิต
ใช่
ว่าอยู่ในระดับเข้มกลางอ่อนก็ ก็ว่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากให้ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆหาทางแก้ไขปัญหา
ครับ
ไปด้วยกันค่อยๆแก้ไขเนาะผมว่าในแต่ละปัญหามันทำให้เราแก่ขึ้นอ่ะ
อืม
คือถ้ามันฆ่าเราไม่ตายแล้วแก่ขึ้นอยู่ดี
ถูกก็ขอให้ทุกปัญหาที่กำลังเจออยู่ครับ
ครับ
ใครที่ได้มาฟังในซีซั่นนี้ตอนนี้ก็ผ่านพ้นไปได้
ครับ
ด้วยดี
ครับ
ครับแล้วพบกับเราใหม่
ครับ
ในตอนต่อไป
ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้แล้วก็ใครที่ติดตามออฟฟิศ 0.4 อยู่แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังก็ติดตาม
กดติดตามเราได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะโซเชียลเน็ตเวิร์กไหนทั้ง
ครับ
Facebook Twitter รวมถึง
ครับ
ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์กันเจอเราที่ไหนก็ฝากติดตามเราไว้ด้วยครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะแล้วเจอกันตอนต่อไปครับ
ออฟฟิศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
0.4